มาแกะต่อ อีกสิบซอง ได้ เอส อาร์ ออกไปแล้ว เป็น เอส อาร์ บี วะ ลุ้นอะไรต่อ โปรฟินยังไม่ได้เลยนะอันนี้อะไรเนี่ย ทั้งกล่อง ต้องมีสิวะ โปรฟินมิตรภาพ มาเลยไหม ออกเลยก็ดีนะ โอ้ขาว จีรามี่ นามิอิรุกะ ฮายาชิกาเมะ การเดินทางนักสำรวจ ซาเมฮาเดอร์ มีเป็นฝูงนักสำรวจ อืม โนกอจิ โกบิต มาลิน บอร์ดฉุกเฉิน งายักษ์ โอ้โห ไม่มี โปรฟินเลยวะเฮ้ย <coughs> ปอฟฟินมาหน่อย ปอฟฟิน อุมิดิกดา โกด โฮโฮ จิรายิโน่ ฟุ๊บ โอ้โห แกงก้า การ์ด อาร์ อาร์ แกงก้า ใช้ธาตุมืด การ์ด อาร์ โมนเมน โอ้ หลุดมาเป็นโคไลดอน ดึงไม่ดี โคล็อกกอน โพชิเอนา โคไลดอน การ์ด อาร์ บูทเอเนยี โบราณ ใส่ต้องไปรวมแล้วมันเยอะ เยอะจัด แยกเก็บ มาลิลลิ โดโรบังโค วานิโนโกะ เซมิน และเซกิทันซัง โอ้ โบเบ ไม่มีโปรฟิลเลยเหรอวะเนี่ย เป็นไปได้เหรอวะเนี่ย ทั้งกล่องไม่มีเลยบ้า มาริวโกบิต กราเอนา เซมิน ป่าชัดมหันตภัย เอาละเว้ย อาจจะไม่มีนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป บางกล่องแค่สองใบ โอ้โห โรเซเลีย จิรามี่ อาโบ อิลูกาแมน โอ้โห บอร์ดฉุกเฉิน บันเทิงแล้ว ไม่ให้โปรฟิน มีแต่บอร์ด อย่างห่วย เอ อาร์ คุยทาเรน คิบาเนีย โอชิเอนา จิราจิโน่ ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ยูกิฮามิ เอ อาร์ นะฮะ อะไรกันเนี่ย แกะอย่างไว ไม่ได้โปรฟิน อะไรวะ ขาดใบเดียว ขาด อาร์ มาครับ ดาบุรัน อันดง อามิอิลูกะ งายักษ์ โอ้ เอลฟูน อย่างเยอะ มีการ์ดพวกนี้ต้องรวบใส่กล่องให้หมดนะครับ R เนี่ย โอ้ เฮแรป โกส ยาคุเดะ กล่องสั่งซื้อของโหไม่มีโป๊ฟฟิน เอ้าฟ้าขนองคลั่ง อย่างดี โหอะไรเนี่ย ลุ้นสิบซองสุดท้ายจะมีหรือเปล่าโป๊ฟฟิน อย่างแย่ ไม่ได้เลยอะไรเนี่ย ทั้งกล่องไม่มีโป๊ฟฟินได้ไงเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสักใบสิ ถ้าเปิดเร็วนะเวลาเหลือบาน โคไลดอนไม่มีใครซื้อหรอมั้ง เอ อาร์ เดี๋ยวไปค้นการ์ด เอส เอ อาร์ มีไม่กี่ใบนะ เดี๋ยวใส่ดึงไอ้พวกนักสำรวจนี่ออกจากเล่มดีกว่าแม่งโคตรเยอะ เก็บใส่กล่องเนี่ยเปลืองที่ การเดินทางนักสำรวจเป็นฝูง ในบูธเอเนจีนี่ก็เยอะอ่ะสรุปนะครับ ได้ เอ อาร์ หนึ่งใบ อาร์ อาร์ สองใบ แล้วก็ อาร์ อีกหนึ่งใบ โอ้หน่อยไม่ได้ป๊อปฟิน